สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาอัดคลิปเล่นนะคะ เราจะมากินผัดหมี่กัน ผัดหมี่บ้านเรา ใส่หมูสามชั้น ปกติเราก็จะชอบกินใส่กับข้าวนะคะ จะชอบกินใส่กับข้าว อร่อย ว่าวันนี้ไม่ได้หุงข้าวจ้ะ เผ็ดๆนะคะ แสงกล้องเป็นไรไม่รู้ วันนี้ก็ได้สะเดามา ว่าจะกินน้ำพริก ว่าจะกินน้ำพริก จะกินน้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกปลาหวานกับสะเดา แต่ว่าพอดี ตอนแรกจะซื้อปลา ปลาดุก แต่ปลาดุกตัวมันใหญ่แบบ ใหญ่มาก ตัวเดียวนะคะ ปกติมันจะแบบตัวปานกลางแล้วก็มีสามตัว อันนี้เอาตัวเดียวแล้วก็ตัวใหญ่ๆ เหมือนปลาดุกที่เขาขายเลี้ยงอะที่เขาแบบปล่อยแล้วก็ไปเลี้ยงอยู่ในวัดอะไรอย่างนั้นอะตัวใหญ่ๆอย่างนั้นอะ เราก็เลย หยิบ3รอบ พอเห็นนกแกงขึ้นมาก็กลัวนะคะ แบบ ให้ถึงปลาดุกที่วัดน่ะ กินทั้งก้านมาเลยนะคะเสียดายมัน เข้ากันไหมไม่รู้แต่อยาก น้ำพริก ปลาหวานแล้วก็ ปลาดุกย่าง ก็เลยไม่ได้เอาปลาดุกเราเอาปลานิลมาแทน ไปไปมามาก็ว่าจะเอาปลานิลไปอบเกลือ เพราะว่าไม่เคยทำปลานิลอบเกลือนะคะ ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแต่ไปดูสูตรก็คือง่ายมากเราก็เลยทำนะคะ ปลานิลย่างเกลือ อร่อยมาก ปรุงแบบไม่ได้ชิมเลยเนาะ ผัดหมี่กับหมูสามชั้นมันเข้ากันดีนะ พอปลาดุกไปย่างเกลือ ว่าจะทำคลิปปลาดุกย่างเกลือ แล้วก็ทำน้ำจิ้ม แล้วก็กินเหมือนเมี่ยงอ่ะ เพราะว่าน้องมะพร้าวไม่กินปลาใช่ไหม กินก้านมันเลยนะคะ ชอบเนื้อเหนียวด้วย ขมสะเดา แต่ว่ามันเป็นยา อร่อยจริงๆ ขอกินก่อนเหล้ามันอร่อย พอปลาดุกย่างเกลือเสร็จ ก็จะทำน้ำจิ้มได้ไหม พอย่างได้ปลาดุกได้สักพักหนึ่งแหละ เราก็ไม่เคยทำนะเราก็ไม่ได้ดูนาฬิกาว่ากี่นาทีอะไรเงี้ย เราก็เลยเปิดมา เตามาดู เราก็เลยแบบเหมือนประมาณแบบว่าดูตรงหางมันเช็คตรงหางมันว่ามันสุกหรือเปล่า พอชิมไปชิมมา น้องมะพรก็มาพอดีจากโรงเรียน ก็เลยเปิดเอาออกมาแล้วก็มา ลองมาเปิดแบบตัดหนังใช่ไหม เราจะมีคลิปให้ดูนะคะ แปะลิงก์คลิปดูถ้าเกิดมันทำได้ ชิมนะคะ พอได้ชิมแล้วแบบ มันหยุดไม่ได้เลยทุกคน มันชิมแบบแค่ปลาดุกอบเกลือ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ใส่แป้งมันแล้วก็ปลาดุกแล้วก็ทำอย่างที่สูตรเขาทำนั่นแหละ พอเราชิมปั๊บอร่อยแบบมันกลมกล่อมอ่ะ ไม่เค็มมากแต่โอเคช่วงที่มันโดนเกลือมันก็จะเค็มแต่ช่วงเนื้อตรงนั้นก็ไม่เค็มพอน้องพระพรมาก็ให้น้องพระพรกิน พอเราก็เปิดออกมาดูเดี๋ยวจะมีคลิปนะเปิดออกมาดูก็ ไม่คือแบบก็สุกแล้วก็เลยเอาออกมา ก็น้องพระพรก็กินใหญ่เลยพอป้อนคำหนึ่งสองคำสามคำป้อนเรื่อยๆน้องพระพรก็อร่อยใหญ่เลยก็กินแบบไม่หยุดนะคะ ปกติน้องพระพรจะบอกว่าไม่เอาหนูไม่ชอบ แต่นี่คืออ้าปากกินตลอด สรุปปลาก็หมด <laughs> ปลาหมดก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่มีปลามากินกับสะเดาหวาน สะเดากับน้ำปลาหวาน เราไปซื้อกุ้งมาใส่ก็ได้ ก็เลยว่าจะกินราดหน้าที่เหลือ ไปมาราดหน้าที่เหลือไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นนะคะ ก็เห็นว่าอากาศมันหนาว แต่พอไม่ได้ใส่ตู้เย็นมันก็เลยเสียเสียดายมาก เพราะว่าตอนกินก็ เสียดายมากราดหน้าทิ้งไปเลยผัก อร่อย อันนี้ก็เอามาชิมเฉยๆ ก็เลยมีหมูสามชั้น ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอามาผัดหมี่นี่นะคะ อร่อย ไม่อยากหยุดเลย อีกนะ ผัดหมี่กับหมูสามชั้นเข้ากันมากเลย หมดแล้ว ผัด กินหมดเลย กระทะโปรดนะคะ ก็เลยดำหน่อย ใช้มาหลายปีละ แต่ว่ามันสะดวกเลย พอละ เจอกระดูกอ่อน สะเดาเราก็จะ พรุ่งนี้เราว่าจะไปดูหน่อยนะคะ ไม่กุ้งก็ น่าจะเป็นกุ้งนั่นแหละนะคะ กุ้งกับน้ำปลาหวานก็ได้เนาะ แต่จริงๆปกติแถวบ้านเรามันจะมีกุ้งแบบดีมากเลยนะคะ มีติดเปลือกแล้วมาย่างมันจะอร่อยมาก แต่ช่วงนี้ไม่มีนะคะ มีแต่กุ้งแบบปอกเปลือกแล้ว กุ้งแบบไม่มีแกะแล้วนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีกินมีใช้ อาเมน ลืมอธิษฐาน แค่นี้แหละ จะมาอัดคลิปทานผัดหมี่ แล้วก็อัดคลิปเฉยๆ เพราะว่าไม่ได้ลงช่อง YouTube นานละ เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัดใหม่นะคะ คลิปลงเล่นๆ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย พระเจ้าอวยพรค่ะ มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเล่านะ ไม่มีอะไรเล่า